เงงเงยพวกเราหาน้ำมาวันนี้ สวัสดีกันอย่างมากมายฉ่อยเรื่องผู้ชายสบายกว่าผู้หญิง หรือว่าผู้หญิงสบายกว่าผู้ชาย เกิดเป็นผู้ชายแล้วมันแสนลำบาก เกิดเป็นผู้ชายแล้วมันแสนลำบาก ผู้หญิงส่วนมาก
สบายสบาย
ผู้หญิงนุ่งกระโปรงก็บอกว่าน่ารักจังผู้หญิงนุ่งกระโปรงก็บอกว่าน่ารักจังพอผู้ชายนุ่งบ้างบอกว่าดูไม่ได้ อยากจะลองนุ่งกระโปรงซะจริงๆอยากจะลองนุ่งกระโปรงซะจริงๆ
แล้วกระโปรงของผู้หญิงแกจะนุ่งทำไม
เห็นเขานุ่งก็อยากจะนุ่งบ้างนะสิ คิดดูอีกทีมันก็ฉีง่าย
เอ้ยผู้หญิงกับผู้ชายใครละได้เปรียบ
ก็ลองมาเทียบกันดูก็ได้
ผู้หญิงหอมแก้มผู้หญิง
ก็น่ารักจริงๆสบายใจ ถ้าผู้ชายหอมกันมั่ง ไม่น่ารักแถมยังจะอ้วกใส่ ผู้หญิงนุ่งฟิตฟิตดูแลเซ็กซี่
ผู้หญิงนุ่งฟิตฟิตดูแลเซ็กซี่ ยิ่งดูยิ่งดียิ่งอยากได้
ถ้าผู้ชายนุ่งฟิตฟิตแบบผู้หญิง
มันน่าถีบจริงๆหงายท้องหงายไส้
ผู้หญิงลื่นล้มละหงายท้อง อย่าเข้าไปประคองถามว่าเจ็บไหม
พอผู้ชายลื่นล้มหัวขมำบอกว่าเดินซุ่มซ่ามแถมยังด่าใส่
ผู้หญิงเขียนคิ้วแล้วก็ทาปาก มันช่างน่ารักสนิกอะไร ผู้ชายแต่งหน้าทาปากเขียนคิ้วบอกจะไปเล่นงิ้วกันหรือยังไง ผู้หญิงร้องไห้แล้วก็น่าสงสาร อยากจะไปปลอบขวัญเช็ดน้ำตาให้ ผู้ชายร้องไห้แล้วก็มีปัญหา แถมยังถามว่า
พ่อมึงตายไง
ผู้หญิงกินปากเลอะแล้วก็น่ารัก ถ้านึกนึกและอยาก
แล้วไปเช็ด
ให้ ผู้ชายกินปากเลอะบอกว่ากินมูมามอยากจะเข้าไปถามว่าพ่อมึงตายหรือไง ผู้หญิงตบหน้าผู้ชายแล้วก็บอกว่าใจกล้า
บอกผู้ชายตบหน้าผู้หญิงบอก
ใจร้าย
ผู้หญิงใส่ชุดผู้ชายแล้วก็ดูดี จะใส่กี่ทีแล้วก็ดูได้ ถ้าฉันใส่ชุดผู้หญิง ถ้าหากว่าฉันใส่ชุดผู้หญิง
ถ้าหากแกใส่จริงๆ คงเหมือนกับเทยควาย อีตอนแต่งงานผู้ชายบอกเสียเปรียบ
หาเปรียบเทียบกับผู้หญิงไม่ได้
พอผู้หญิงแต่งงานก็ได้เป็นเจ้าสาว พอผู้ชายได้เป็นเจ้าบ่าวก็อย่านึกว่าสบาย
อ้าวบ่าวแล้วก็คือขี้ข้าเขานี่นะคำว่าบ่าวแล้วก็คือขี้ข้าเขา ส่วนคำว่าเจ้าคือผู้ยิ่งใหญ่
รวมกันเจ้าบ่าวแล้วก็แปลว่า ขี้ข้าผู้ยิ่งใหญ่ เกิดมาเป็นผู้ชายและช้ำใจจริงๆ เกิดมาเป็นผู้ชายช้ำใจจริงๆ เสียเปรียบผู้หญิงร่ำไป เอชา เอชา ชา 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 หน่อยแม่เออ
พร้อมจะหมดหวัง ฉันยังไม่เดิน ไป เหมือนมันหมดแรง ใจ